เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะฮะก็หลังจากที่ผมมามาหายหายนะก็สำหรับคลิปนี้นะเราจะมาพูดคุยกันนะผมเกี่ยวกับ patch ล่าสุดของ Overwatch สอง นะฮะในอีเวนต์ Overwatch สอง X World of Warcraft เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัว bundle ใหม่นะครับผมหรือ skin ที่เอามาขายใน shop ส่วนเรื่องการปรับ balance ตัวละครใน patch นี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้พูดอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะผมจะได้มีเรื่องไปทำคลิปเล่นนะซึ่งในการ collab ครั้งนี้เนี่ยมีการนำ skin มาขายทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผมมีทั้งขายแบบแยกเป็นชิ้น แล้วก็มัดรวมเป็นแพ็คใหญ่ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมซึ่งเซตใหญ่สุดเนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ทองในเกม ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับผมก็แพงเอาเรื่องอยู่ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมซื้อแค่เซตของ skin Reinhardt นะครับผม Lich King Reinhardt แค่เซตเดียว ส่วนอันอื่นผมไม่ได้ซื้อนะผมส่วนตัวเนี่ยคือผมเป็นคนที่ชอบ character Lich King อยู่แล้วนะ คือผมไม่ใช่แฟนเกม Warcraft แต่ว่าเคยไปอ่านพวกเนื้อเรื่องประวัติตัวละครอะไรมาบ้างนะผม Lich King เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครโปรดของผมนะครับผมในซีรีส์เกม Warcraft อันนี้คือความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับผมที่มีกับ character ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดถามในมุมความคุ้มค่าของ bundle ในรอบนี้นะส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อย่างแรกเลยนะครับผมตัวละครที่เอามาขายเนี่ยเป็นตัวละครที่ผู้เล่นเนี่ยน่าจะมีโอกาสน้อยมากในการหยิบมาเล่นจริงๆนะครับผมโดยเฉพาะใน rank นะไม่ว่าจะเป็น Reinhardt Widow Torbjörn Zenyatta มันก็เลยดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะอาจจะมีโอกาสที่จะได้เล่นไอตัวละครพวกนี้เนี่ยน้อยนะแต่ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะก็ผมสรุปให้แล้วกันว่าเป็นอีกหนึ่ง collab skin ที่น่าเก็บโดยเฉพาะตัว Reinhardt กับ Widowmaker นะส่วน Torbjörn กับ Zenyatta เนี่ยคือเออส่วนตัวผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคือมันเฉยๆนะสำหรับผมแต่ว่า Widow เนี่ยน่าเก็บจริงๆนะผม Widow สวย Reinhardt ก็สวยนะแต่ว่าผมซื้อแค่ Reinhardt นะเพราะว่า Widow เนี่ยนะผมซื้อมาก็คงไม่ได้เล่นนะฮะแต่ก็แล้วแต่นะบางคนก็อาจจะซื้อเก็บ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวตัว bundle ของ Lich King คร่าวๆนะครับผมแล้วก็รายละเอียด skin ในเกมนะฮะแบบว่องๆไวๆก็สำหรับตัว bundle ของ Lich King เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมจะมีตัว skin Lich King Reinhardt นะครับผมแล้วก็มี Highlight Intro เลยที่แบบว่าเป็นจุดเด่นของ bundle นี้นะก็คือแค่ได้ สองอันเนี้ยก็คุ้มแล้วนะครับผมตัว Highlight Intro กับตัว skin นะครับก็ผมขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะก็สำหรับตัว skin กับ bundle เนี่ยเราสามารถซื้อแยกได้นะครับผมโดยเข้าไปในแกลเลอรี่แล้วก็ซื้อแยกชิ้นไปเลยนะครับผมแล้วก็ตัว Highlight Intro Lich King อันนี้เนี่ยพวกฉากอะไรเนี่ยมันจะเปลี่ยนด้วยนะครับผมมันจะเป็นหิมะอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าฉากมันจะเปลี่ยนเฉพาะตอนที่เราใช้ skin Lich King เท่านั้น ถ้าหากว่าเราใช้พวก skin อื่นนะที่ไม่ใช่ skin ของ Lich King เนี่ยมันก็จะเป็น ฉากปกติเหมือน highlight intro ทั่วไปนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเราใช้สกิน Lich King เนี่ย ตัว background ฉากหลังเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนะฮะผมเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะฮะส่วนของแถมที่ได้เพิ่มมาเนี่ยก็จะมีไอคอนกับ name card นะนี่คือเท่เท่เลยนะฮะแล้วก็จะมี emote รับ quest นะฮะผมทั้งตัว emote กับตัว Victory Pose เนี่ยมันคืออันเดียวกัน แล้วก็จะมี voice line มาด้วยนะฮะผม Frosmoth Hunger นะฮะนะก็คือตัวดาบเนี่ยแหละนะผมขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะคือสำหรับตัวสกิน Lich King เนี่ย ตามเนื้อเรื่อง Warcraft เนี่ยไอตัวดาบเนี่ยมันมีชื่อว่า Frosmoth นะครับผมมันเป็นเหมือนเป็นดาบต้องสาปอะไรพวกนี้นะคือในเกม Warcraft เนี่ยคือมันขลังมากนะครับผมเป็นตัวละครที่ ขึ้นหิ้งนะครับผมสำหรับตัว Lich King เนี่ยคือมันเหมือนเป็น Darth Vader ของโลก Warcraft อย่างนั้นเลยนะฮะก็ไปดูสกินในเกมกันดีกว่านะผมก็สำหรับสกินนี่คือถือว่าดูดีเลยนะครับผมสวย ส่วนตัวผมชอบนะแต่ว่าดูรวมๆแล้วเนี่ยผมให้อยู่อันดับสองแล้วกันจากสกิน Reinhardt ทั้งหมดที่ผมชอบอันดับหนึ่งเนี่ยผมก็ยังให้เป็นไอสกินร่างสีทอง นะไอสกินอันนั้นเนี่ยก็เป็นสกิน collab เหมือนกันแต่ว่า collab กับเกม Diablo ส่วนอันนี้ก็ collab กับ Warcraft นะผมจุดเด่นของสกินนี้เลยที่ผมชอบมากๆก็คือตรงเอ่อตรงตา นะครับผมตรงเอ่อลูกตาของ Reinhardt เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์มีควันเป็นแสงสีฟ้าออกมาคือตามันจะเห็นชัดมากมันทำให้สกินมันดูน่าเกรงขามขึ้นไปอีกแต่ก็เสียดายนะที่มันสวยแค่ไอตรงลูกตานะผมรู้สึกว่าสกินนี้เนี่ยมันยังทำสุดได้อีกนะในความรู้สึกผมส่วนต่อมาตัวค้อนของ Reinhardt นะสกินนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นดาบ Frosmoth พอเอามาทำเป็นสกินเนี่ยเอ่อ Reinhardt ปกติมันถือค้อนมันเราเราด้ามค้อนมันยาวนะผมแล้วพอเอามาทำเป็นสกินเนี่ยเห็นเห็นดาบไหมฮะด้ามดาบมันยาวมากคือถ้าเป็นคนไม่รู้ว่า Lich King มันใช้ดาบเนี่ยเขาก็จะคิดว่าสกินนี้เนี่ยมันใช้หอกนะผมคือมันเหมือนหอกมากกว่าเหมือนดาบเพราะว่าด้ามมันยาวมาก นะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมเสียดายเหมือนกันนะว่าเออมันน่าจะดูเป็นดาบมากกว่านี้แต่ก็นะเข้าใจได้เป็นอาวุธประจำสกินชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่าสวยมากนะผมให้เป็นลำดับสองเลยแล้วกันนะจากสกิน Reinhardt ทั้งหมดอันดับหนึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะก็ต้องเป็น mythic skin ของ Reinhardt อันล่าสุดนะอันนั้นอยู่อันดับหนึ่งนะแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าดีไซน์อันที่สองเนี่ยไอ้ Frosmoth เนี่ยเท่กว่า mythic แต่ที่ผมให้ mythic มันอยู่ที่หนึ่งเนี่ยเพราะมันมีเอฟเฟกต์แค่นั้นเลยนะครับผมมันมีเอฟเฟกต์เวลาฆ่าได้เนี่ยอาวุธมันเหมือนแบบว่าแบบกินวิญญาณแล้วก็มีพวกเอฟเฟกต์ระเบิดอะไรด้วยนะคือถ้าไอ้ดาบ Frosmoth เนี่ย เวลาเราฆ่าศัตรูได้เนี่ยแล้วมันมีเอฟเฟกต์แบบนิดนึงเอฟเฟกต์เหมือนแบบว่าดูดวิญญาณศัตรูเข้ามาในดาบนะครับผมเหมือนตามเนื้อเรื่องใน Warcraft นะคือไอ้ดาบนี้เนี่ยมันสามารถขังวิญญาณศัตรูได้ขอแค่มีเอฟเฟกต์แบบเหมือนดูดวิญญาณเข้าไปในดาบผมจะให้ไอ้สกินดาบอันนี้เนี่ยคืออันดับหนึ่งเลยนะครับผมอันดับหนึ่งเลยนะขอแค่มีเอฟเฟกต์ดูดดาบแต่ว่ามันไม่มีนะก็ ก็น่าเสียดายนะครับผมก็ผมรวมๆ skin นี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือดีทุกอย่างเลย ผมให้ แปด เต็ม สิบ แล้วกันนะครับผมหักไป สอง คะแนนนะครับผมเกือบ perfect แล้ว หนึ่ง ก็คือดาบฟอสมอสไม่มีเอฟเฟกต์ดูดวิญญาณนะครับผมกับ สอง ผ้าคลุมที่หลัง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมคาดหวังจาก skin นี้ระดับหนึ่งเลยก็คือผ้าคลุมนะตัว Lich King ในเกม Warcraft เนี่ยเขาจะมีผ้าคลุมสีดำๆใหญ่ๆอยู่ข้างหลังนะส่วนตัว Reinhardt ก็มีมาให้นะฮะแต่เหมือนเป็นซากผ้ากระจุยหนึ่ง <laughs> นะครับผมอยู่ข้างหลัง แต่จากใจเนี่ยผมอยากได้ผ้าคลุมแบบในเกม Warcraft มากกว่านะ อย่างนี้มันดูเท่เท่ดีนะฮะตัวของ skin Reinhardt เนี่ยก็จะมีเหมือนเอฟเฟกต์ เสียงเพิ่มมาคล้ายๆกับ Widowmaker นะเอ่อของตัว Widowmaker เนี่ยเวลาเราขึ้น scope ยิงนะผมเสียงตอนยิงเอฟเฟกต์เพิ่มมาเหมือนเป็นเสียงแบบปิ้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคือเหมือนเป็นเสียงควันแหละ ซึ่งตัว Reinhardt ก็มีเหมือนกันเอ่อเวลาเราหวดเนี่ยมันจะมีเหมือนเสียงแบบน้ำแข็งกัดน้ำแข็งเกาะอะไรพวกนี้นะแต่ว่าเสียงมันเบามาก <laughs> คือเสียงมันเบามากนะผมเบาจนแบบเหมือนไม่ได้มีเสียงอะไรเพิ่มมานะฮะถ้าเทียบกับ Widow แต่จริงๆมีนะครับผมตอน Reinhardt ulti เนี่ยก็มีเหมือนกัน มันจะเป็นเสียงแบบเหมือนทุบน้ำแข็งแบบน้ำแข็งแตกอะไรพวกนั้นนะแต่ว่าเสียงมันเบามาก แทบจะฟังไม่ออกเลยว่ามีเสียงเอฟเฟกต์แบบเสียงน้ำแข็งเพิ่มมาอะไรอย่างนี้นะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเรื่องพูดคุยเล่นกันเกี่ยวกับ skin collab ในรอบนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้อีกคลิปหนึ่งเนี่ยผมจะมาทำพูดคุยเกี่ยวกับการปรับ balance patch นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปของผมอยากให้กำลังใจกันก็กดไลค์กันได้นะฮะหรือถ้าอยากติดตามคลิปต่อๆไปก็กด Subscribe ได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ